ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการติดตั้งปลั๊กปลดล็อกหน้าจอของ Revo ปี 2021 นะครับ Revo Fortuner ที่เป็นจอหมุนสองข้างนะครับ Camry ด้วยนะครับจะเป็นปลั๊กชุดเดียวกันนะครับเป็นปลั๊ก สองปลั๊กนะครับแล้วก็เป็นกาวในตัวนะครับยังมีสวิตช์เขียนว่า Unlock Screen นะครับ ของ Revo นะครับหมุนใน น็อตยึด หน้ากากออกนะครับ จะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้มัน อย่าไปออกแรงดันมากนะครับ ค่อยๆหมุนนะมันจะคลายออกเองแล้วก็ดึงออก ดึงข้อบอกนะครับ นี้วางไว้ก่อนก็ได้ เสร็จแล้วแกะกาบ อัดตัวนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ กดตัวนี้ลงมานะครับดึงตัวนี้ออกนะครับ ดึงออกตรงๆไม่ต้องกดสายอะไรนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็
เดี๋ยวผม ไปถ่ายฝั่งโน้นดีกว่าไหมเนี่ย
ได้ครับย้อนแสงใช่ไหม ก็มาฝั่งนี้ได้
เดี๋ยวไปตัดต่อเองนะ
ครับโอเคพอดึงตัวนี้โยกออกมานะครับก็ใช้ประแจเบอร์ 10นะครับ หมุน น็อตยึด4ตัวนะครับเป็นเบอร์ 10ถ้าไม่มีประแจก็เป็นไขควงแฉกก็ได้นะครับแต่มันจะดึงออกมายากนิดนึงไขควงแฉก เองถ้าใครจะติดแค่ตัวชาร์จเนี่ยไม่ต้องมาแกะชุดนี้นะครับดึงแค่ตัวนี้ออกก็ใส่ได้แล้ว อันนี้จะปลดล็อกหน้าจอก็ต้องดึงออกมาเพื่อจะ ใส่ปลั๊กนะครับ โอเค เสร็จก็เตรียมชุดปลั๊กนะครับ ปลั๊กจะเป็นสำเร็จรูปนะครับไม่ต้องตัดต่อใดๆนะครับ แล้วก็ตัวสวิตช์ ที่จะใส่ไว้ช่องไหนครับสวิตช์
ช่องฝั่งนี้นะ
นี่เนาะ เอามือดันออกมาตรงๆนะครับทำไป ช่องนี้มันจะมีสายอื่นอยู่เอาช่องนี้ได้ไหม
ได้
นะดันออกมาตรงๆนะครับ เสร็จเรา เอามือดึงหน้าจอโยกออกมานะครับ แต่ให้ดีหาอะไรกันหัวเกียร์ไว้นะครับเป็นผ้าก็ได้นะครับตอนนี้ผมใช้ตัวนี้ก็ได้อยู่
ต้องเอาช่องนี้ออกป่ะ
เอาอันนี้ออกด้วยนะเอานี้ออกให้เปิดนี้ออกนะครับแล้วก็กระชากออกนะ แล้วก็ค่อยๆเอามือโยกมาทีละข้างอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็พอนะครับถ้าจะปลดออกมาก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ค่อยปลดเพราะว่ามันใช้แค่ตรงนี้นิดเดียว เพราะก่อนที่บนมาฝั่งนี้ก็นะ โอเค ครับปลั๊กมันจะมีอยู่สองแบบนะครับมีรูใหญ่กับรูเล็กดูให้ดีนะครับ รูใหญ่จะอยู่ริมนี้รูเล็กจะอยู่ถัดไปนะครับ นะเป็นปลั๊กสองตัวนี้นะสีขาวนะครับ ก็มือปลดปลั๊กรถออกอย่างนี้นะครับเนี่ยรูใหญ่นะครับแล้วก็ถัดไปจะเป็นรูเล็กนะครับ อยู่คู่กันเลยนะครับอย่าเสียบผิดนะครับ เสร็จก็เอาไอ้รูใหญ่ที่พูดถึงในรูใหญ่นะครับใส่เข้าไป แต่ว่าผมทำฝั่งนี้ผมจะใส่รูเล็กก่อนแหละ เพราะรูเล็กมันอยู่ด้านในนะครับ กดให้ดังแก๊กนี้นะครับ แล้วก็ตัวใหญ่ อยู่ติดกันเลยนะครับ นี่ครับดังแก๊กนะครับ เสร็จก็ใหญ่ใหญ่เจอใหญ่เล็กเจอเล็กกันนะครับอันนี้ใส่ รูใหญ่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็รูเล็กนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่อันนี้กลับเข้าไปนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับสายที่ลงมาก็ใส่กับสวิตช์นะครับ สวิตช์เนี่ยเราดันเข้าไปก่อนนะครับ หันตรงสีขึ้นให้ถูกด้านนะครับ เสร็จก็เอาปลั๊กนี้เสียบเข้าตัวสวิตช์นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็เก็บสายไฟนิดนึงนะครับอย่าให้มันโยงเยงมาก แล้วก็ใส่อันนี้กลับเข้าไปนะครับ ลืมไป ดันอันนี้เข้าแล้วก็ประกอบน็อตกลับเข้าไปก็เป็นอันเสร็จแล้วครับก็ไม่มีอะไร ส่วนใครจะติดตัว fast charge อะไรก็ติดตอนนี้ได้เลยนะ ที่พอแล้วก็ได้ครับ โอเค ก็ประมาณนี้ก็ได้ ไม่ยอมหยุด